สอนรับมงกุฎคิตตี้โบสีชมพูสุดน่ารักของชิ้นนี้บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเขาแจกเยอะมากๆเลยค่ะ และของชิ้นนี้แจกตั้ง 6,000 ชิ้นนะคะทุกคนวิธีการทำง่ายมาก เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์และเล่นให้น้องๆดูนะคะ ว่าต้องเล่นยังไงบ้าง และ quest นะคะในการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือ น้องๆ นะคะจะต้องมีผึ้งหรือสร้างผึ้งจำนวน 6,000 ตัวค่ะน้องๆ ถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้ และวิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยและได้ผึ้งง่ายด้วยนะคะ ให้น้องๆ นะคะ มาดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเราจะมีผึ้งอยู่แล้วนะคะ ให้น้องๆ มาเก็บนี่เลยน้ำผึ้งตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปผลิตขายค่ะ ซึ่งพอเราเก็บได้แล้วให้น้องๆ เดินมาตรงนี้ได้เลยค่ะ มันจะมีวงๆสีเหลืองๆตรงนี้ เราจะมาผลิตน้ำผึ้งกัน เมื่อเราผลิตน้ำผึ้งมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เงินมาค่ะ แล้วเราจะเอาเงินเนี่ยมาซื้อผึ้งตรงนี้นะคะน้องๆ เห็นไหมมันจะมีบวก1บวก2บวก25ตรงนี้นะคะน้องๆ ก็เอาเงินเนี่ยมาแลกซื้อผึ้งตรงนี้นั่นเอง เราก็จะได้น้ำผึ้งมาเยอะๆ แล้วก็เอาไปขายนะคะน้องๆ แล้วเราก็จะได้เงินเยอะๆทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ ค่ะ เอ๊ะแล้วน้องๆ ก็คงคิดว่าทำยังไงถึงจะดูได้ว่าเรามีผึ้งเท่าไหร่ ให้กดแท็บนะคะน้องๆ หรือกด 3 จุดข้างบนมันจะมีบอกค่ะว่าเรามีผึ้งทั้งหมดกี่ตัวแล้ว มาทำตอนนี้เลยนะคะ คนเล่นน้อยมาก แจกตั้ง 6,000 ชิ้นแน่